อุ้ยแค่เขี่ย ข้างนี้ปวดไหมหนู
ก็เฉยๆนะ
เฉยๆแต่มันมันมันแน่นอึดอัดแล้วใช่ไหม แต่ดูที่ความบวม ความบวมของเขาแน่นของเขา นิดนึงนะหนู ครีมไม่ลงอ่ะ แข็งมาก อย่างยาว
ข้าง
ข้างนั้น เบาเลย โบเลยอ่ะ ดูดิความโบของเรา <laughs> โบเลย อุ้ยข้างนี้เขียวซีดเลยเนี่ย อุ้ยข้างนี้บวมเป่งเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ยข้างนี้เจ็บ
ดูอุ้ยมันเหมือนมันจะเป็นหนองเลยด้วยเนี่ย นิดนึงนะล่ะ นิดนึงนะจิกมือ โอ้ยเล็บมันแทงอยู่นาน นิดนึงนะลูกนิดนึง อืม เจ็บมือนะตุ๊กจิกหนูนี่แหละ
เจ็บที่จริงที่จริงเออใช่เจ็บที่นั่นตุ๊กใช้เล็บนั่นตุ๊กอะ
เพราะว่าไม่จิกมันเล็บหนูมันเป็นเล็บที่ม้วนมาก เล็บหนูเป็นเล็บที่ม้วนมากไม่จิกก็ ลงไม่ถึง ดูดิ โอ้ยหล่ะเอ้ยก้อนเบลอดูดิ ใหญ่ไปไหน ใหญ่ไปไหน เบาเลยอ่ะ โอ้ยหนูเกือบจะเป็นหนองดูนี่ เกือบจะเป็นหนองมาช้านิดนึงนี่เป็นหนองแน่ เนี่ยนิดนึงเป็นหนองแน่เนี่ยดูดิ โอ้ เกือบเลยเกือบจะเป็นหนอง
ดูดิเป็นรอยเล็บเลยหมายถึง
เออ มันเขียวเลยนะเห็นไหม
เป็นรอยร่องเล็บเลยอ่ะ เนี่ยเจ็บเจ็บนะจุกนะตุ๊กนี่แหละ
หนูยัง หนูต้องตัดออกนะเพราะอะไรมันห่อเลือดช้ำเลือดช้ำหนองออกเนี่ย
อะไรอ่ะ
ต้องตัดออกมันห่อเลือดใช่ไม่งั้นไม่หายปวด
หนังเหรอ ข้างนี้แน่
เนี่ยเห็นไหมไม่งั้นมันไม่หายปวดใช่เนี่ยมันต้องเจาะออกเห็นไหมนะเห็นไหมนะ มันจะเป็นหนองแล้วมันต้องเจาะออกดูดิ โอเค ข้างเนี้ยมันหนักกว่าข้างนู้นไง มันหนัก มันหนักกว่าข้างนู้น ดีดีที่ว่าเจาะแล้วก็ไม่มีเลือดเอา เอาหนังออกแล้วก็ไม่มีเลือด เบาแล้วเนาะ ดูดิเนี่ยขนาดแบบว่าดูความเขียวของเขาอ่ะ เห็นไหม
เออไปดูเลย
เป็นรูเขียวเลย มันจะเป็นหนองอยู่แล้วไงหนู อีกนิดเดียวอ่ะ ถ้าสมมติอาทิตย์นี้หนูไม่มาอาทิตย์หน้าหนูเป็นหนองแน่เนี่ย ดูดิ
แค่บอก
<laughs> เออโอเคเนาะ